คำเตือนทางช่องจัดทำคลิปเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแต่ละประเทศเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นและแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมาย ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะช่อง แอดเรพารวย Channel นะคะหวยลาวนะคะช่องหวยลาวนะคะท่านผู้ชมค่ะอ่ะ อันนี้คือลงไปแล้วนะคะลงไปแล้วของงวดวันที่สิบเจ็ดคืองวดวันนี้แหละนะคะท่านผู้ชมค่ะ อ่าที่แอดเร ลงไปนะคะก็ เอ่อที่ให้ไปก็มีแปดหนึ่ง แปดเก้า สี่สอง สี่ห้า ลงก่อนเอ่อ คือลงคืนของวันที่สิบห้าใช่ไหม หลังหวยออกใช่ไหมคะหลังหวยลาวออก ท่านผู้ชมคะสี่สองเห็นไหมสี่สองมาชนกันไหมคะกับ อ่าหวยที่ออก แล้วนะคะ อ่า หวยรัฐบาลที่ออกแล้วนะคะท่านผู้ชมคะอันนี้คือแอดเรลงก่อนแล้ว แล้วมาสังเกตว่าตัวเลขชนกัน อ่าท่านผู้ชมจะให้แอดเรทำยังไงดี <laughs> เจาะเน้นตัวไหนดีคะท่านผู้ชม อ่ะ คือ วันนี้นะคะวันนี้เนาะ อ่ะ ที่แรกว่าเจาะเน้นตัวนี้ตัวเดียวแล้ว อ่ะ เดี๋ยวรอก่อนนะคะท่านผู้ชมค่ะไปดูย้อนหลังเพราะว่าคลิปนี้เป็น คลิปสรุปบางท่านอาจจะไม่เห็นคลิปเดิม อ่ะ ที่เราลงไปนะคะถ้า ถ้าบ่มุนอุ้ยปุ้ยอ่ะบ่แม่นแอดเร่นะคะท่านผู้ชมคะต้องมุนอุ้ยปุ้ยนะจึงเป็นสูตรของแอดเร่นะคะไม่มีใคร ไม่มีหรอกไม่มีไม่มี <laughs> แอดมินคนไหนเป็นแบบนี้นะคะมีแอดเรคนเดียวนะคะจริง อ่ะ ลุ้นกันก็ได้ไปหาเลยนะคะ <laughs> มุนอุ้ยปุ้ยว่ามีอีกแล้ว มุนอุ้ยปุ้ยตัวเลขเขากะ ก็โอเคนะคะท่านผู้ชมค่ะมุนอุ้ยปุ้ยแต่ตัวเลขไม่เยอะนะ ลงให้แรกๆใช่ไหมคะท่านผู้ชมคือนี่ใครที่ติดตามเนาะ อ่ะ อ่ะเดี๋ยว อันนี้คือของงวดวันที่สิบห้าเนาะแล้วแอดเรก็ลงต่องวดเลยใช่ไหมลงต่องวดเลยนะอ่ะมาดูตัวเลขของแอดเร คือลงต่องวดเลยนะคะสังเกตว่าตัวเลขไปชนกับอะไรอ่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะจะสามตัว อ่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะคะท่านผู้ชมคะต้องขอย้ำด้วยนะคะคำว่า โปรดใช้วิจารณญาณแล้วก็ อ่ะ คือเราสนับสนุนหวยรัฐบาลนะคะท่านผู้ชมคะเนาะไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายนะคะ อ่ะ สักครู่นะคะ ดูตัวเลขไปก่อนนะคะกลัวลืม กลัวลืมนะคะ เอ่อวันพุธนะคะท่านผู้ชมค่ะวันพุธ จะมาดูว่าตัวเลขที่มาบ่อยนะคะแต่ว่าเมื่อกี้นี้ศูนย์ไม่เข้าเลย อืม สามมาบ่อยนะคะสามมาบ่อยมาก สิบงวดคืนหลังนะคะสามและก็ เจ็ดสามครั้ง สี่ครั้งห้าครั้งเจ็ดก็มาประมาณห้าครั้งอันนี้คือมาพูดให้ฟัง สี่หนึ่งสอง อืม แปดสามครั้ง อ่ะ ตัวเลขห้าก็มาบ่อยอยู่นะคะ ห้าก็ประมาณห้าครั้งนะคะท่านผู้ชมค่ะ อ่ะ สามตัวนะคะท่านผู้ชม สามสี่ห้า หนึ่งศูนย์เก้า แปดเจ็ดหก ศูนย์หนึ่งสองเอาตามหลักเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ สามตัวนะคะใครชอบก็อาตามหลักเลยนะคะแอดเรขอเอาตามหลักเลยนะคะท่านผู้ชม อ่ะ ตามหลัก อ่าใครทุนมากนะคะก็ยิงวิ่งเลย เอ่อลูดเลยนะคะท่านผู้ชมคะ อ่ะ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง อันอันอันนี้คือเอ่อบางท่านนะคะสี่สอง สี่สามแล้วก็สี่ห้านะคะ อันนี้คือตารางนี้นะคะท่านผู้ชมคะอ่ะ ส่วนตารางนี้นะคะท่านผู้ชมคะก็ อ่ะหนึ่งแปดศูนย์เจ็ดเก้าหกนะคะแบบนี้นะคะ อ่าแล้วแต่ความชอบแต่ว่า พอเน้นให้นะคะ เน้นให้สองชุดนี้นะคะท่านผู้ชมคะถ้าบมุนอุยปุยกับบแมนแอดเร่นะคะท่านผู้ชม อ่ะ แปดนะคะก็จะมีแปดหนึ่งแปดศูนย์แปดเจ็ด แปดเก้าแปดหกนะคะ สายแปด แต่ว่าทุนน้อยนะคะท่านผู้ชม ทุนน้อยนะคะ อ่าแล้วแต่ความชอบนะคะเนาะ อันนี้คือความชอบของแอดเรอ้าวเล่าฝันสิอ่าถ้าถ้าถ้าไม่นึกถึงเอ่อ เอฟ ซี คนหนึ่งนะคะที่เพื่อนถามเคยถามฝันนะคะตอน ตอนหวยรัฐบาลนะคะโอ้ยก็เสียดายนะคะไม่ไม่ไม่ใช่เสียดายเลขไม่เข้าไหมฮะคือเราไม่ได้เอามาเล่าอีกเนาะ ท่านผู้ชมคะไม่ไม่บางครั้งก็เวลาไม่มีเนาะ ไม่มีเวลามาเล่านะคะ ก็เข้านะคะใครที่ติดตามนะคะเข้า อ่ะไม่อันนี้หวยลาวนะคะหวยลาว เดี๋ยวจะถือเบ้าให้อีกนะคะท่านผู้ชมค่ะ อ่ะ อ่ะที่ลงไปนะคะเป็นความเชื่อนะคะก็จะมีปู่นาคแล้วก็เอ่อ มีกระดิ่งเงินกระดิ่งทองนะคะท่านผู้ชมค่ะแล้วแต่ความเชื่อของเรานะคะลงไปแล้วตัวเลขนะคะบางครั้งไม่ไม่ได้พิมพ์ให้นะคะ ตัวเลขก็เอ่อก็เปิดขึ้นมาอยู่แล้วนะคะอย่างกระดิ่งเงินกระดิ่งทองเพิ่นก็เปิดขึ้นมาให้เห็นเห็นอยู่แล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะแต่บางท่านบอกว่าไม่เห็นตัวเลขนะคะ แล้วก็ปู่จำปลวกก็ไม่ได้พิมพ์ตัวเลขให้นะคะเราต้องฟังแล้วก็ตัวเลข YouTube ก็ขึ้นอยู่แล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะเนาะ ไม่ได้พิมพ์ตัวเลขลงให้นะคะ อ่ะอันนี้จะเล่าความฝันนะคะท่านผู้ชมค่ะอ่ะดูตัวเลขไปก่อนเนาะเดี๋ยวเล่าความฝันด้วย อ่ะพูดถึงกระดิ่งเงินกระดิ่งทองก็น่าเอามาเป็นแนวทางนะคะยังไงเพราะว่าเข้านะคะเข้าคล้ายๆว่าเข้าเป็นเลขเด่น เพราะว่าแอดเรียมไม่ได้ซื้อข้าวไม่เพิ่นเนาะเพิ่นก็จะให้มาเอ่อให้มาสองตัวแต่ก็เข้าแบบว่าหลุดแต้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะท่านผู้ชมคะ อ่ะ เอ่อทีนี้นะคะจะมาเล่าความฝันเอาเราเถินค่ะคือฝันอย่างนี้นะคะ ฝันเหมือนฝัน อันนี้ก็คือฝันเด้อท่านผู้ชมคะก็แล้วแต่บุญดวงวาสนาของเราด้วยนะคะ อ่าฝันฝันจะเล่าแล้วจะเล่ายังไงดีแต่ไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะคะไม่ไม่ค่อยชัดเจนนะจะพูดให้ฟังนะ ฝันเหมือนว่าวิ่งไปไหนนี่แหละ ไปที่เก่าๆที่เดิมๆอีกแล้ว อ่ะ งวดเมื่อกี้แอดเรก็ฝันใช่ไหมว่าไปบ้านเก่าๆใช่ไหม แล้วเลขเลขเก้ากับเลขอะไรมานะแอดเรก็ลืม ที่ฝันว่าไปที่เก่าๆแล้วก็แฟนเก่าอะไรเก่าๆนะแล้วฝันว่าตัวเองมีท้องใช่ไหมอ่าแล้วก็เลขก็ตกตอนนั้นออกอะไรนะ เราจะไม่ดูย้อนหลังนะคะท่านผู้ชมค่ะอ่ะ เพราะว่าจะยาวเกินไปคลิปจะยาวเกินไป เออฝันอย่างนี้อันนั้นอ่ะไม่เอาแล้ว อ่ะเราเยอะเดี๋ยวคนจะว่านะ อ่ะคือแบบนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะคือแบบนี้ ฝันว่าวิ่งไปนี่แหละตามถนนหรือว่ายังไงนี่แหละ แล้วทีนี้มีคนตะโกนมา สี่นี้ชัดมากนะคะสี่นี้ชัดนะ สี่นี้นะบอกว่าสี่ บอกว่าสี่ สี่สี่อะไร ประมาณนี้แหละได้ยินประมาณนี้แหละ สี่ แต่แต่แอดเลได้ยินนะท่านผู้ชมไม่ไม่แน่นอนนะก็ประมาณนี้นะ ก็ประมาณนี้นะ ไม่รู้เหมือนกันนะท่านผู้ชมค่ะก็คือเอามาเล่าให้เป็นแนวทางผิดถูกยังไงอย่าว่ากันเด้อ อ่า อ่าเราก็มาแบ่งปันนะคะท่านผู้ชมค่ะก็สาธุขอให้เข้าเนาะขอให้เป็นตัวเลขโชคลาภเนาะท่านผู้ชมค่ะขอบพระคุณมากค่ะ